พาเจ้า Toyota Yaris ไป test คือวันนี้ผมจะแชร์ประสบการณ์ด้วยว่าการใช้เกียร์ ซี วี ที การถนอมเกียร์ ซี วี ที รถ Eco Car หลาย ๆ รุ่นนะครับ สมัยนี้มันก็นวัตกรรมมันก็เปลี่ยนแปลงกลับมาใช้เกียร์ ซี วี ที อีกเหมือนเดิม แล้วผมก็จะแชร์ประสบการณ์แล้วก็ความรู้ต่างๆนะครับ ขึ้นไป test บนภูทับเบิกด้วยจังหวะที่จะไปเที่ยวด้วย พาไปชิลๆแล้วก็ลอง test ดูนะครับ คันนี้ก็จะเป็น Toyota Yaris ปี สองพันสิบสี่ Auto ซี วี ที นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะครับ เพื่อนๆถามกันเข้ามาว่ารุ่นนี้ขับขึ้นภูทับเบิกได้ไหม อัตราเร่งเป็นยังไง อัตราสิ้นเปลืองเป็นยังไง น้ำมันเติมอะไรได้บ้างนะครับ คันนี้เติมได้ตั้งแต่ อี ยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ ด้านหน้าสวยงามมากนะครับ อ่ะ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปลอง test แล้วกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับช่อง หนึ่งหกแปด Channel ครับ วันนี้พบกับโต้ง หนึ่งหกแปด เช่นเคยครับ เพื่อนๆก็ถามกันมานะครับ ถามกันเข้ามาว่า หนึ่งพันสองร้อย ซีซี Eco Car คันนี้ขึ้นเขาจะเป็นยังไง อัตราเร่งเป็นยังไง อัตราการสิ้นเปลืองประหยัดน้ำมันขนาดไหนนะครับ คันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปเติมน้ำมันก่อน แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ข้างบนยอดภูทับเบิกนะครับ โอเคไป หลายคนอาจจะมองว่าทำไมต้องขึ้นแต่ภูทับเบิก เส้นทางของภูทับเบิกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโหดชันมาก เป็นเส้นทางเดียวที่สามารถ confirm และการันตีได้ว่าถ้าผ่านเส้นทางตรงนี้ได้ เรื่องความร้อนหายห่วงแน่นอน
เครื่อง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เกียร์ออโต้ ซี วี ที ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบ ตัว ECO Car ที่นวัตกรรมใหม่นะครับ เพราะว่า ECO Car เนี่ยส่วนใหญ่นะครับ เกียร์ออโต้เนี่ยก็จะเอาเป็นระบบ ซี วี ที ทั้งหมดนะครับ มันก็จะเป็นเกียร์ระบบสายพาน ทดรอบด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ก็คือเอาอิเล็กทรอนิกส์มาควบคุม มันสามารถ control ด้วยรอบเครื่องยนต์นะครับ ตามคันเร่งของเราเลย การออกตัวของเกียร์ ซี วี ที เนี่ย สมมุติว่าเราจะขับ ให้มันประหยัดน้ำมันนะครับ เราก็สามารถส่งกำลังขึ้นไปเลย โดยการที่ไม่เราไม่ต้องกระแทกนะครับ ถ้ากระแทกเนี่ย มันจะทำให้เกียร์ของเราสึกหรอได้เร็วมากขึ้น อายุการใช้งานของเกียร์ก็จะลดน้อยลงตามไปด้วย เราสามารถขับให้โดยการประหยัดน้ำมันได้ โดยการเหยียบไปที่ความเร็วที่เราตั้งไว้นะครับ แล้วเราก็ค่อยๆปล่อยคันเร่ง ตัวนี้ก็สามารถจะ ประหยัดน้ำมันได้สำหรับ Toyota นะครับ ก็เป็นรถที่ใช้งานง่ายครับ ไม่จุกจิกในเรื่องเครื่องยนต์และระบบเกียร์นะครับ เพราะว่ารถรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีแอร์แบ็กมาให้ด้วยคู่หน้า แอร์ก็เย็นกระจกไฟฟ้า แต่รุ่นนี้นะครับ จะเป็นรุ่นเริ่มต้น ข้อดีก็คือว่าเรามีแอร์แบ็กด้านคู่หน้ามาให้ด้วยนะครับ ตามกฎหมายกำหนด ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันมากนะครับ แล้วก็ขับดีมาก เอาใจแฟนคลับของ Toyota นะครับ ที่ใช้อยู่แล้ว อยากจะทราบว่า Eco Car ขึ้นภูทับเบิกไหวไหมนะครับ ผมก็มาลอง test ให้ดูนะครับ เอฟ ซี หลายๆคนจะสงสัยนะครับว่าทำไมถึงต้องขึ้นภูทับเบิก บ้านผมอยู่ใกล้ด้วยนะครับ แล้วก็ได้ลองสมรรถนะของรถได้เต็มที่นะครับ เพราะว่าเป็นเนินชันที่สุดในเส้นทางหนึ่งของจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับสำหรับรถคันนี้ก็ช่วงล่างดีครับ การตอบสนองของเกียร์ smooth มากนะครับ พวงมาลัยก็ smooth มากนะครับ ตอบสนองพวงมาลัยเนี่ยได้ดีมากนะครับ การตอบสนอง คันนี้เป็นพวงมาลัย power อ่าไฟฟ้าด้วยนะครับ ไม่ใช่ power น้ำมัน นะฮะ ก็ถือว่าตอบโจทย์ในการใช้งานมากนะครับ เรื่องความร้อนอะไรปกติแน่นอนครับสำหรับรถ Toyota เนี่ยเครื่องยนต์เหนียวอยู่แล้วนะครับ เครื่องยนต์ไม่ค่อยจะมีปัญหาอยู่แล้ว เดี๋ยวผมจะขึ้นไปเนี่ยก็จะประมาณชันนะ ระดับน้ำทะเลก็พัน ประมาณพันกว่านะครับ ความสูงความลึกระดับน้ำทะเลนะครับ อันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นเนินชันมากแล้วนะครับ ช่วงล่างดีมากนะครับ ช่วงล่างถือว่าดีมาก การตอบสนองของพวงมาลัยเนี่ยค่อนข้างที่จะคมมากนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ แต่หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่า ECO Car เนี่ยขึ้นเขามันจะคล่องตัวไหม จริงๆมันคล่องตัวมากนะครับ เพราะว่าด้วยความที่ว่ามันเล็กด้วยนะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายด้วยนะครับ ระบบก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนะครับ ดูแลง่ายด้วยนะครับ เรื่องระบบไฟระบบเครื่องยนต์อะไรเงี้ยดูแลง่ายมากนะครับ วันนี้มาเอาใจแฟนๆ Toyota กันหน่อยครับ ทางก็จะเป็น น้ำนิดนึงนะครับ ต้องระมัดระวังนิดนึง ช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะครับ น้ำไหลผ่านทางอะไรอย่างนี้ก็อันตรายหน่อยนะครับ สำหรับใครที่ไม่ชินทางนะครับ ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าโอเคนะ พวงมาลัยคมมากนะครับ เกียร์เนี่ยมันก็จะมีสองโหมดนะครับ โหมดขึ้นเขาก็จะมีโหมดสปอร์ตนะครับ อันนี้ผมก็ใส่โหมดสปอร์ตขึ้นมานะครับ ความร้อนอะไรก็ปกติหมดทุกอย่างนะครับ นี่ฮะ เราก็ไม่ต้องเค้นมากนะครับ เพราะว่าผมใส่สปอร์ตอยู่นะครับ ตอนนี้ เราไม่ต้องไปเค้นคันเร่งอะไรมาก ไม่ต้องไปเค้นเครื่องยนต์มากนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เครื่องยนต์เนี่ยทำงานหนัก แล้วจะทำให้เกิดรถเนี่ย heat ได้ ความร้อน heat ได้ น้ำดันได้ประมาณนั้นครับ แต่ว่าผมก็จะขับแบบ safe safe ขึ้นไป อันนี้ยางใหม่ด้วย รถเดิมด้วยสีเดิมทั้งคันเลย คล่องตัวมากนะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานในเมือง เครื่องยนต์เนี่ยประหยัดทั้งภาษี เครื่องยนต์ใหญ่นะครับ ก็จะจ่ายภาษีแพงนิดนึงนะครับ แพงกว่านะครับ ถ้าเครื่องยนต์ พันห้า พันหก อะไรเงี้ยครับ ก็ไม่เท่าไหร่ แต่ถ้ากระโดดขึ้นไปเครื่องยนต์ สองพัน เนี่ย ภาษีมันก็จะแพงนิดนึงนะครับ แต่คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เราต้องจ่ายภาษีให้รัฐเนี่ย ค่อนข้างที่จะประหยัดกว่ารถเครื่องใหญ่อยู่แล้วนะครับ นี่ครับ การคล่องตัวถือว่าโอเคมากเลย อัตราเร่งดีนะครับ กำลังเหลือมากนะครับ คันเร่งผมไม่ได้กดเยอะนะครับ ไม่ได้เค้นเครื่องเลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราใช้โหมดเกียร์ให้เป็นนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าขับสนุกครับ ถือว่าขับสนุกมาก ก็ไม่ได้อืดมากจนเกินไปนะครับ ถือว่าแรงเลยแหละนะฮะ สำหรับรถที่คันเก่าๆที่ผมขึ้นมารีวิวนะครับ คันนี้แรงกว่าเยอะเลย อย่าง บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ก็ถือว่าแรงนะ แต่ว่าคันนี้สมรรถนะด้วยการที่ว่ามันเป็นรถใหม่ด้วยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ระบบไฟฟ้ากล่องควบคุม อี ซี ยู มาควบคุมเครื่องยนต์ด้วยอะไรด้วยนะครับ ก็จะทำให้แรงม้ามาเต็ม ระบบหัวฉีด ระบบจ่ายหัวเทียนก็เป็นคอยคอยหัวเทียนอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะ อ่า เสถียรนิดนึงนะครับ เสถียรมากด้วยนะครับ นี่ครับ เราสามารถกดแซงได้เลยง่ายๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ ใครว่า ECO Car มันอืด ไม่อืดนะ ขึ้นเขาอะนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ เพียงแต่ว่าเราใช้โหมดเกียร์ให้เป็น แล้วอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมแนะนำก็คือว่าขับรถเก๋งขึ้นเขานะครับ ปิดแอร์เนี่ยมีโอกาสจะทำให้เครื่องยนต์ความร้อนขึ้นได้ น้ำ heat ได้ เพราะว่าพัดลมแอร์ของเรานะครับ จะช่วยดูดความร้อนออกจากหม้อน้ำด้วยในส่วนหนึ่ง เพราะว่ารถเก๋งมันไม่ใช่พัดลมติดเครื่องยนต์เหมือนรถกระบะ กลัวว่าขึ้นเขาไม่ไหวแล้วเครื่องมันจะหนัก อันนี้ลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยนะครับ เพราะว่ายิ่งรถใหม่ๆเนี่ย คอมแอร์เนี่ยมันจะเป็นระบบคอมแอร์โรตารี่ มันจะไม่ฉุดเครื่องยนต์มากถึงจุด สูงสุดอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ผมเคยมารีวิวแล้วล่ะนะฮะ ถือว่าถึงเร็วมากนะครับ เพลินมากเลยเมื่อกี้ขับรถขึ้นมา ครับสนุกมาก อ่ะ เดี๋ยวเรามาพักรถตรงนี้กัน โอเคครับ ถึงเนินวิวภูทับเบิกสวยๆแล้วนะครับ แล้วก็ใช้น้ำมันไปนิดเดียวนะครับ เพราะว่าตอนแรกก็จะอยู่ที่ตรงขีดเลยขีดมานิดเดียวนะครับ ใช้น้ำมันไปนิดเดียวจริงๆนะครับ
มาถึงภูทับเบิกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมจะถ่ายให้ดูรอบๆตัวรถอีกทีหนึ่งนะครับ เผื่อใครหลายๆคนยังไม่ทันนะฮะ คันนี้ก็จะเป็น Toyota Yaris อ่ะ ผมได้พูดตั้งแต่ต้นคลิปไปแล้วนะครับ ว่าปีไหนนะครับ ย้ำอีกทีก็ได้อ่ะ เผื่อใครที่จะยังไม่ทันนะครับ ว่ารถคันนี้ ปีไหนเครื่องยนต์เท่าไหร่เกียร์อะไรนะครับ
ข้อมูลของตัวรถนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้อีกรอบนึงแล้วกัน Toyota Yaris ปี สองพันสิบสี่ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี วี วี ที ไอ นะครับ เกียร์ออโต้ ซี วี ที เป็นเครื่องยนต์สี่สูบครับ นะครับ ด้านหลังก็สวยครับ รถคันนี้ผมรีวิวไปแล้ว หนึ่ง รอบ สอง รอบ หนึ่ง รอบนะครับ หนึ่ง สอง หนึ่งถึงสอง รอบนะครับ แล้วก็วันนี้มา test ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ น็อตไม่เคยขยับด้วยนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เป็นสีเดิมแท้จากโรงงานเลย รถไม่เคยทำสีนะครับ ทุกอย่างเดิมฝาเดิม test ระบบเครื่องระบบเกียร์โอเคเลยนะครับ ถือว่าโอเคเลย แล้วก็ภายในสวยมากนะครับ นี่ครับ ภายในสวยมากครับ ค่อนข้างจะรกนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมเอาของใส่ ก็จะมีกระเป๋ากล้อง คันนี้ก็จะมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้ด้วยนะครับ ไมล์ก็อยู่ที่หนึ่งแสน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหกพันกิโลเท่านั้นนะครับ เพราะว่าผมก็ใช้งานไปเรื่อยๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ แผงประตูสวย ภายในสวยเบาะสวยครับ คันนี้เบาะสวยมาก ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นของ Toyota Yaris ครับ เป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะฮะ อ่ะ ดูเครื่องยนต์ก่อน ห้องเครื่องคันนี้ก็สวยมากนะครับ ดูเครื่องยนต์ก่อนครับ เครื่องยนต์คันนี้สวยมากนะครับ เพราะว่าห้องเครื่องเนี่ยเป็นห้องเครื่องสีเดิมเลยนะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะครับ น็อตฝากระโปรงไม่เคยขยับด้วยนะครับ สติ๊กเกอร์มอกยังอยู่ครบครับ เบ้าโช้คซ้ายขวาสวยหมดทุก หมดทุกทั้งสองนะครับ นะครับ สวยหมดนะครับ นี่ เม็ดองเม็ดอาร์คยังอยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลย แบตเตอรี่ดีครับ จอดนานๆสตาร์ทติดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ กระจกก็จะเป็นกระจกแท้จาก Toyota อยู่นะครับ กระจกไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้คันนี้รถเดิมมากนะครับ รถดีจริงๆนะครับ รถเดิมจริงๆนะครับ เครื่องยนต์ดีมากนะครับ ขึ้นได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคละ ความร้อนปกตินะครับ วิวสวยมากนะครับ รอบๆวิวเนี่ย ตอนนี้ผมอยู่ที่ภูทับเบิกนะครับ วิวสวยมากจริงๆนะครับ หมอกก็ชุมเลยนะครับ เดี๋ยวถ่ายถ่ายหมอกให้ดูก่อน แสงสวยหมอกสวยครับ รอบๆเนี่ยหมอกหมอกก็ค่อนข้างจะสวยมากนะครับ นี่ครับ ถ้าเกิดว่าหมอกหายเนี่ยก็จะเห็นวิวนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่จุดที่สูงที่สุดอีกจุดหนึ่งนะครับ ของภูทับเบิกนะครับ ลูกค้าถามมาว่าคันนี้ขับขึ้นภูทับเบิกสบายไหม ECO Car ไม่เคยใช้เลยนะครับ ก่อนที่จะใช้ ECO Car ผมก็เลยมา test ให้ลูกค้า ได้รับชมกันก่อนนะครับ ก่อนที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อ ECO Car นะครับ บอกได้เลยว่าเครื่องยนต์ดีมากครับ แล้วก็ smooth มาก เกียร์ smooth มากครับ ใช้งานปกติเหมือนรถยนต์ทั่วไปเลยนะครับ อัตราเร่งดีเหลือๆนะครับ ผมก็ได้ลองทำคลิปนะครับ ถ่ายคลิปให้ดูแล้วว่าตอนที่ขึ้นมาเนี่ยเป็นยังไง อัตราเร่งเป็นยังไงก็ถือว่าโอเคนะ โอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ